คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสร้าง Drop Down List บน Google Sheet กันนะครับ ก็วิธีการสร้าง Drop Down List นะครับ เอาง่ายๆก็คือการสร้างรายการในการใส่ข้อมูลใน Google Sheet นะครับ ตัวนี้นะครับนอกจากจะทำให้เรานะครับทำงานได้ง่ายขึ้น ยังจะช่วยป้องกันการเกิดข้อผิดพลาดจากการกรอกข้อมูลได้อีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาธิตวิธีการทำ Drop Down List กันเลย ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ create ตารางของเพื่อนขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าในงานที่เพื่อนๆต้องใช้นะครับมีตารางและมีข้อมูลอะไรบ้างที่ต้องการกรอกนะครับ โอเคเนาะ เมื่อ create เสร็จแล้วนะครับ เราค่อยมาสร้าง drop down list ทีหลังนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับผมได้ทำการ create ตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการสร้าง drop down list ในส่วนของเพศแล้วกันนะครับ โอเค เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะสร้าง drop down list ในส่วนของเพศนะครับ ให้เรามาสร้างตารางแบบง่ายๆ ตรงข้างหลังในลักษณะนี้ก็ได้ครับ สร้างเป็นตารางเพศนะครับ ก็ใส่ไปเลยเพศชาย และก็เพศหญิงนะครับ โอเค เมื่อเราสร้างตารางแบบง่ายๆเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดตรงเซลล์แรกในตารางเพศที่เราต้องการป้อนข้อมูลนะครับ อ่า จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ข้อมูล และเลือกหัวข้อการตรวจสอบข้อมูลในลักษณะนี้เลย จากนั้นก็จะมีเครื่องมือการตรวจสอบข้อมูลขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ตรงเกณฑ์ตรงนี้นะครับ ให้เราปรับเป็นรายการจากช่วงนะครับ อ่า จากนั้นให้เรามาเลือกช่วงข้อมูล จะเป็นสัญลักษณ์ตารางในลักษณะนี้นะครับ กดได้เลย โอเค เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของเลือกช่วงข้อมูลในลักษณะนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกช่วงข้อมูลที่เราจะทำ drop down list ได้เลย งานของผมจะทำในส่วนของเพศเนาะ ก็จะมีเพศชายกับเพศหญิงนะครับ ให้เราทำการคลุมดำข้อมูลที่เราจะใช้เป็น drop down list ได้เลย อ่า เพศชายกับเพศหญิงนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถคลุมดำได้มากกว่า สอง ช่องนะครับ จะคลุมดำกี่ช่องก็ได้อยู่ที่ข้อมูลของเรานะครับ เมื่อเราทำการเลือกช่วงข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตกลง จากนั้นนะครับก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้ให้เราตรวจสอบนิดนึงนะครับ เจ สาม ตรงนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูลแรกที่เราจะทำเป็น drop down list นะครับ นี่นะครับ เจ สาม และในส่วนของ เจ สี่ ก็จะเป็นข้อมูลสุดท้ายนะครับที่เราจะทำเป็น drop down list นะครับ ถ้าได้ตามนี้แล้วนะครับ เราสามารถกดบันทึกได้เลย โอเค จากนั้นนะครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์เล็กๆนะครับ ให้เราสามารถกดเลือกข้อมูล drop down list ได้แล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ เพศชายกับเพศหญิงในลักษณะนี้ ก็แค่นี้เองนะครับสำหรับวิธีการทำ drop down list นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถประยุกต์ได้หลายส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นการใส่สีนะครับ อย่างเช่นรายชื่อคณะนะครับ ถ้าเรากดคณะครุศาสตร์ ก็จะกลายเป็นสีที่เราเลือกไว้นะครับ ของผมเป็นสีแดงเนาะ อ่าคณะบริหารธุรกิจก็จะกลายเป็นสีส้มในลักษณะนี้นะครับ สีก็จะเปลี่ยนไปตามข้อมูลที่เราได้ทำการเลือกไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาทำในส่วนของตารางเพศกันนะครับ โอเค ก็กดไปที่เซลล์แรกที่เราต้องการทำไว้เมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับให้กดไปที่รูปแบบ และกดเลือกหัวข้อการจัดการรูปแบบตามเงื่อนไข จากนั้นก็จะมีเมนูกฎการจัดรูปแบบมีเงื่อนไขขึ้นมาในลักษณะนี้ ให้เรามาเลือกกฎการจัดรูปแบบที่ขึ้นว่าไม่ว่างเปล่าตรงนี้นะครับ ให้ปรับเป็นข้อความคืออ่า จากนั้นนะครับในช่องของค่าหรือสูตรนะครับ ให้เราก๊อปข้อความที่เราได้ทำตารางแบบง่ายๆ มาไว้ได้เลยนะครับ เริ่มจากเพศชายก่อนเนาะก็กดไปที่เซลล์ของเพศชาย และกด คอนโทรล C เพื่อทำการ Copy ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับนำข้อความจากเซลล์เพศชายนะครับ มาวางตรงค่าหรือสูตรตรงนี้นะครับ โดยการกด คอนโทรล V เพื่อวางนะครับโอเค เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาปรับสี หรือว่าปรับรูปแบบตัวอักษรตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยอ่าเพศชายเป็นกรอบสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ตัวหนังสือเป็นสีขาวแล้วกัน เมื่อเรารู้สึกว่าโอเคแล้วนะครับ ให้เรากดเสร็จสิ้นตรงนี้เลย โอเค จากนั้นให้มากดตรงตารางที่เราทำไว้เหมือนเดิมนะครับ เราจะทำเพศหญิงกันเนาะ และเมนูกฎการจัดรูปแบบแบบมีเงื่อนไขนะครับ ให้เรากดเพิ่มกฎอื่น และปรับไม่ว่างเปล่าตรงนี้นะครับ ให้เป็นข้อความคือ จากนั้นนะครับให้ Copy เพศหญิงมาวางตรงค่าหรือสูตร จากนั้นนะครับให้เรามาปรับรูปแบบของตัวหนังสือและตาราง เพศหญิงเป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ อ่า ตัวหนังสือสีขาว จากนั้นกดเสร็จสิ้น อ่า จากนั้นนะครับกดการจัดรูปแบบมีเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เราสามารถกดกากบาทออกได้เลย เราลองมาทดสอบกันนะครับ เมื่อปรับเป็นเพศหญิงปุ๊บ โอเค ก็จะกลายเป็นสีชมพูตามที่เราได้เลือกไว้นะครับ ถ้าปรับเป็นเพศชาย ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินในรูปแบบที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เรามากดตรงตารางที่เราได้ทำไว้ในส่วนของเพศตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดปุ่ม delete ได้เลย ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่เราได้ทำไว้จะฝังอยู่ในเซลล์แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานำเมาส์ไปชี้ในส่วนของกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆ ด้านขวาล่างนะครับ ให้เมาส์ของเรานะครับเปลี่ยนเป็นรูปแบบในลักษณะนี้เนาะ เพื่อที่เรานะครับจะได้ก๊อปการตั้งค่าที่เราทำไว้นะครับไปยังเซลล์อื่นๆได้ เมื่อเมาส์ของเรานะครับเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แล้ว ให้เรากดคลิกซ้ายนะครับค้างไว้และกดลากมายังเซลล์ทั้งหมดที่เราจะทำเป็น drop down list ได้เลย ถ้าเกิดเรานะครับลากมาเซลล์สุดท้ายแล้ว เราก็ปล่อยเมาส์ได้เลย โอเคครับ วิธีนี้จะเป็นการ Copy สูตรและการตั้งค่าทั้งหมดแบบง่ายๆนะครับ ในช่องอื่นนะครับ เราก็สามารถเลือก Drop Down List ได้เหมือนกับเซลล์ที่เราทำไว้เลย ในลักษณะนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการใส่สีในส่วนของ Drop Down List นะครับ และในส่วนต่อไปนะครับเซลล์ที่เราทำไว้แบบง่ายๆตรงนี้นะครับ เราก็สามารถประยุกต์เป็นการนับค่าสถิติต่างๆ ในส่วนของงานเราได้นะครับ อย่างเช่นนะครับในช่องของเพศนะครับ ถ้าเราเลือกเพศชายเพิ่มอีกหนึ่งคน ข้อมูลการนับจำนวนสถิติของเพศชายนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น สอง ในลักษณะนี้เนาะแสดงว่าช่องที่เราได้เลือกไว้นะครับ มีเพศชายทั้งหมด สอง คนอ่าไหนลองเพิ่มเพศหญิงนะครับ เพิ่มเพศหญิงไป นี่นะครับ ข้อมูลตรงนี้เพศหญิงที่มีอยู่ สอง คน ก็จะนับจำนวนได้เป็น สาม คน ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับจะสอดคล้องกับตารางงานที่เราทำนะครับอ่าก็ปรับได้เลยสถิติการนับจำนวนก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากทำสถิติการนับจำนวนในลักษณะนี้นะครับก็ถ้าสอนในคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีการทำสถิติการนับจำนวนในส่วนของ Google Sheet และ Excel ไว้ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถไปดูวิธีการได้เลย นี่นะครับหน้าตาของคลิปจะมีประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้มาประยุกต์ในงานของเพื่อนๆได้เลย โอเคครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถนำ drop down list นะครับวิธีนี้ไปปรับใช้ในงานของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ